ครับผมก็สวัสดีครับผมก็มาดูกันชมกันนะครับผมง่ายๆเลยไม่มีอะไรมากมาย อันนี้ที่ถ่ายทุกวันนั่นแหละนะ อันนี้ที่ทำให้ออกดอกเอาไว้ให้ดู แล้วจะได้ เอากิ่งพันธุ์เสียบต้นใหม่ ในอีกไม่กี่วันก็เสียบได้แล้วครับผมได้แล้วครับผมอากาศร้อนแล้ว ผมจำมันเดือนผิดนะขอบคุณคุณพ่อมากที่ทักมาบอกครับ พอดีสับสนมากกับตัวเองก็ต้องทำนู่นทำนี่กลับไปกลับมา ลืมทุกอย่างเลยครับผม ไม่รู้จะเอาอะไรก่อนทำอะไรก่อน ต้นไม้ก็ยังไม่รดน้ำมาสักต้น เดี๋ยว ยังไม่งามอันนี้กำลังให้ปุ๋ยไปเมื่อวานนะเดี๋ยวรดน้ำได้รดน้ำเขาก็ต้องงามขึ้น นี่แหละ เดี๋ยวผมจะพาเดินดู ทั่วบ้านก็แล้วกัน อันนั้นพ่อ ไปหาเก็บขวด แกไปหาเก็บขวดมาไว้ขาย ไม่ค่อยได้หรอก อันนี้จะไม่งาม อันนี้ต้นที่เสียบแล้วก็มีต้นที่ไม่เสียบส่วนมากจะเป็นต้นที่ไม่ได้เสียบ ตอนนี้ทำไว้จะปลูกผัก ซื้อดินเขามา ตอนนั้นขายยังชมได้ก็เลยได้ซื้อดินมามีคุณพ่อช่วยซื้อเพชรปันนา เดี๋ยวผมจะพาไปดูทุ่งนา มังกร มังกร อันนี้ขนฟาง ไปให้น้าชายพอดี พ่อเอาเงินน้าชายมาก่อน ว่าเอาเงินไปซื้อยาให้แม่ในเอามานานนั่นแหละเอาตังแกมาได้ 2-3 เดือนแล้วผลยังไม่เสร็จเลย ผมเก็บขานะผมก็ทำงานไม่ค่อยไหวหรอก แต่พวกนี้ต้องมาทำงาน เฮ้ยไม่อยากพูดที่ทำงาน <laughs> ถ้าเราไปทำงานแล้วโดนแกล้งทุกวันโดนต่อว่าทุกวันเนี่ยโอ้โหมันท้อนะ ผมทำงานเต็มที่นะเรื่องจริงนะไม่ได้โกหกไม่ได้โม้หรอก ขยัน แต่ความขยันเนี่ย มันช่วย เราไม่ได้นะ ถ้าเราเอาใจเขาไม่เป็นเราพูดไม่เก่ง เราก็ต้องลำบาก โดนต่อว่าอยู่อย่างนั้นไปตลอดนั่นแหละ งั้นชวนผมนะถ้าเราให้น้ำนะมันก็งามอ่ะอันนี้ ไม่ได้ให้น้ำเรานี่แห้งมากนะเนี่ยแห้งมากต้นตอนะที่เลี้ยง เป็นตอฮอลแลนด์น่ะแห้งหมดแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้ให้น้ำเบา ผมต้องดูแม่ด้วยมัน หลายอย่าง หลายอย่าง พวกนี้ไปทำงานก็ต้อง มันไม่เหมือนกับการไปทำงานหรอกนะมันเหมือนกับการไป อะไรไม่รู้นะพูดไม่ถูกหรอก ผมคนชอบทำงานแหละก็ทำงานทุกอย่างนั่นแหละนะ อย่างที่ว่านั่นแหละนะครับครับที่อยู่ ได้ครับใจมันอยู่ยากนะยากนะมันยากนะ มันยากมากๆเลย ยากจนร้องไห้แหละนะ จนมันไม่ไหวจนมัน รู้สึกทุกอย่างนะรู้สึกยอมแพ้รู้สึกไปหมดรู้สึก แต่ไม่ไปก็ไม่ได้แม่ก็ป่วยมัน ต้องไปไม่ไปก็ไม่รู้จะที่บ้านจะทำยังไง สงสารพ่อกับแม่แกก็แก่ทั้งคู่แล้ว หนี้สินที่บ้านก็มีไม่ไปก็ อยากทำชม งามๆจะได้ขายนะจะได้หลุดพ้นจากตรงนั้น งานหนักแค่ไหนผมทำได้หมดแหละผมก็เป็นลูกจ้างงานแหละนะทำงานใช้แรงงานแต่บางครั้งมันก็ เกินไปนะบางครั้งเกินไป มันเกินที่ หัวใจทุกอย่างเราจะรับได้นะ กับคำต่อว่าคำดูถูกต่างๆนานามันหนักเกินไป ทำให้ไม่ไหว ก็จะต้องสู้นะเอาแค่ตายแหละนะเอาตรงก็สู้แค่ตาย จนไม่ไหวจริงๆ ก็ต้อง ค่อยออกมาถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ยอมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อรักษาสิ่งที่เหลือ แล้วผมมาเท่านี้แหละนะผมไม่ได้ดูแลชมเลยเพราะว่าจะไปซื้อน้ำมันมารดน้ำนะมีเครื่องสูบน้ำอยู่เดี๋ยวไม่รู้จะได้รดไหมทำได้ไหม ขอบคุณคุณพ่อนะครับผมที่ช่วยซื้อเพชรบรรณา2 ต้น พอมีเงินจ่ายค่าดินเอาดินเข้ามานั่นแหละมาทำแปลงผักจะได้ปลูกผักเพราะว่าพี่สาวก็ให้ในผักมา โบกตรงนี้มันไม่ได้เพราะว่า รดน้ำไม่ได้อยู่บ้านมันมีน้ำประปาไหลมาแล้วในปีนี้ก็จะได้รดน้ำน้ำก็พอได้รดนั่นแหละ ขอบคุณท่านมากๆที่ช่วยซื้อสองต้นนั้นครับผมก็ขอบคุณมาก มาเท่านี้นะครับผมนานแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้วต้องไปทำงานที่บ้านต่อ เสื้อผ้าอะไรก็ยังไม่ซักสักตัวเลย ขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมนะครับผมขอบคุณมากขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ